กราบสวัสดี เอฟ ซี นาคีพารวยทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินก็จะมาตามเลขของเจวันกับเสี่ยเอกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะมื้ออื่นกะเป็นมื้อเลขออกมื้อรวยเนาะค่ะ กะให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะมื้อนี้กะสิพาเขา ไปตามเจวันกับเสี่ยเอกฟังแนวทางดีๆจากเพิ่นเนาะค่ะผู้ใดที่เขามาแล้วก็ขอกำลังใจรัวๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องค่ะ
ครับ <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็มาถามแนวทางเนาะ
จ้า
อืม
แนวทางก็
เสียเสียง
สิมีไอ้หนึ่งเจ็ดคือเก่าล่ะครับ
เป็นองค์
แต่ปู่บอกเมื่อคืนนี่ก็มี
อืม
อิหยังก็
จ้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง
จ้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อืมเอ้า ปูปูบอกไม่หรอบ่เสี่ยเอก
บอกไอ้เราเอาเบียร์ให้เรากินแล้วเราถามเรา
โอ้
<laughs> เราเลยว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
จ้าจ้าเข้มแรง
เออ
เก้าเจ็ด
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเก้าเจ็ดเดียว
ยกเบียร์ขึ้นเก้าเจ็ด
เออ
เออ
ตัว
โอ
เอ้
อืม
อเพิ่น เอาเบียร์ล่อ
บ่ได้มีเสียงอันอันหยังกกวงโกนบ่ได้แล้วเนี่ย
บ่
โอ้อันเสียงนกอันนกมาห้องนี่นกมาห้องว่าพี่บิ๊กนี่
<laughs> นกมันคานห้องแล้วว่าซั่น
โอ้ขั้นห้องเช่าห้องแล้วบ่
เจ้าห้องแล้วขี้ข้าน
ครับ
ไปอลานเลยบัดนี้
ห้อง
ขี้คร้านห้องว่าซั่น
อื มบาดนี้นกนกกับบ่ห้องอะเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
อัน เอ้าคือว่าค่าน้ำมันพอสมัยน้อยแล้วล่มนี่เพิ่นยังให้คือเก่าบ่
หายคือเก่า
คือเก่าครับผมผมยังซื้ออยู่นี่
ให้คือเก่าอยู่บ่ โอ้ยังซื้ออยู่เนาะอืม
เลขไอ้สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดยังซื้ออยู่
อืมโอ้
วันที่สิบเจ็ดก็ให้มาล่ำเอาแค่รับล่ำคือเก่าให้พ่อสบายมาล่ำคือเก่า
เออบ่ ให้พ่อสมัยมาลำคือเก่า
แม่น
ครับ
โอ้พอสิไหลก็สิ
ค่าน้ำมันก็ซ้ำเก่าค่าตัวก็ซ้ำเก่า
ค่าน้ำมัน โอ้ยังซ้ำเก่าอยู่อืมอืม
<laughs> แต่สิเด้
อันนี้ อันเพิ่นเพิ่นว่าจังไดขึ้น ว่าอันเก้าเจ็ดหนึ่ง
ไอ้เอาเบียร์มาล่อถามปู่ว่าเนี่ยเอาเบียร์สด
อืมเดี๋ยวสดมารอถามติ
ว่ามันก็มาแซ่บแท้ว่าซั่น <laughs>
โอ้เพิ่นเพิ่นขึ้นเว้าเทิงฮ้านนี่คือว่าลงมาเทิงฮ้าน
ไอ้ก็เว้าอยู่นี่แหละเทิง
เรื่องนี้นะจ้า
โอ้เว้าเทิงอัน
หอนี่
เพราะว่า
เทิงเทิงหอเพิ่นน่ะ
ถามเมื่อคืนนี่แหละครับ
ถ้าปูเราเป็นคนกินได้แม่เราบ่ได้
ครับ ปู่เป็นคนกิน
<laughs>
ปูเราเป็นคนกินได้เราเมาของเราแม่
เออ
รอปูกินกันน่าปูเมาเนาะ
ว่าสิมอมปู่แล้วสิเอาเลขหั้นนะ
เออ เออเออ
ปูรู้ทันนะ
ผู้เรารู้ทันบ่ติ
<laughs>
เออ
เพิ่นได้มากินนำกันหลายองค์อยู่
อืมแต่ว่ามื้อแลงนี่ สิได้มา หาปู่อยู่เด้มื้อแลงนี่
มื้อแลงเพิ่นบ่ได้อันนี้แล้วแม่จ้า
มื้อแลง เพิ่นสิอยู่บ่บุ
หือ
เพราะว่าเพิ่นให้แนวทางเพิ่นให้แต่เมื่อคืนนี้แล้ว
อืม
ให้เมื่อคืนแล้ว
อืมเอ้า
จ้า
เพิ่นฟันธงมาแล้วบ่ค่ะ
จ้าฟันธงแล้วคือ
ฟันธงมาแล้ว
อืมเพิ่นฟันธงมา
แม่คือตรวจการบ้านแล้วจั่งซี้นะ
เออเพิ่นเพิ่นตรวจตรวจการบ้านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเพิ่นติวเข้มแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
โอ้ย
ครับ ก็สิเป็นตัวที่ผมว่านั่นแหละ
อืม
ปู่เลาก็ว่าอยู่ว่า ไอ้อั่นพญานาคน่ะมีเจ็ดเศียรหรือเก้าเศียรไปเบิ่งดีๆเด้อเลาว่า
เบิ่งดีๆ
อืม
การบ้านที่ว่าให้ไปเลาเลยถามว่า อันการบ้านนี่บอกมาดูอีนางกองกอยว่าจั่งซี้มันก็เลยว่าพญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งองค์
อืม
อันมีองค์หนึ่งมีเจ็ด
อืม
จ้าอีกองค์หนึ่งบ่มีแล้วอีหยังอีกเราเลยว่าไอ้พญานาคมีเจ็ดเศียรหรือว่าเก้าเศียร
อืม
เจ็ดให้เก้าเสียน
แม่นเจ็ดหรือเก้าแม่นเก้าหรือเจ็ดอะนะเราเลยว่าจั่งซี้
ก็เลยมาตีใส่กันเก้าหรือเจ็ดเจ็ด
อืม
ค่ะ
หรือเก้า
เออโอ้โอ้
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าน่ะไว้ข้างหน้าซะเราว่า
โอ้
ครับ
พญานาคนี่ให้เอาไว้หม้องกลาง
โอ้
แล้วพ่อน่ะให้สร้างพญานาคจักองค์
อืม
นั่นล่ะก็เขียนลงว่าซั่น
โอ
ครับผม
ให้ไป้คิดเองว่าซั่น
อืม
พ่อบอกไปแล้วว่าซั่น
อืมอืมอืม
พญานาคพ่อให้สร้างจักองค์ล่ะว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะคือเราให้ไปคิดเอาว่าพญานาคสร้างจักองค์พญานาคอะสร้างสององค์
อืม อืมอืมอืมแม่นอยู่
ค่ะ สององค์นี้สิเป็น
จ้าก็เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อืม
จ้า
อืม
ครับผม
แต่ว่ามีเกศก็มีเกศองค์หนึ่งค่ะก็มีเกศองค์หนึ่ง
เก้าเจ็ดสองกับเก้าเจ็ดหนึ่งสิบ่ค่ะ
อืม
องค์หนึ่งบ่ทันได้มีเกศ
อืม
ค่ะ
ย้อนรถผมก็หกสตาร์ทได้เจ็ดสอง
นี่ เป็นหยังล่ะ
<laughs> มันบิ๊กไบค์อยู่ซื่อมันก็เป็น
อืม
อ๋อ
นี่ว่าอ๋อมันมาบอกเลขว่าเจ็ดเจ็ดสองศูนย์เลขรถ
เออเออเออ
เจ็ดสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์อีก
ครับบิ๊กไบค์คันนี้
โอ้
ครับหนึ่งเจ็ดสองศูนย์
อืม
เลขรถปูก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกลับกันซื่อๆ
อืม อืมอืม
แค่สลับเลขกันอยู่ซื่อ
อืม
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
<laughs> ยังออกเลขรถมาจากไหนมาคือกัน
เออเนาะ
แม่นแต่แต่ฝันนั่นฝันเห็นพ่อบ้านเลขที่มันก็หนึ่งเจ็ดสอง
อืม
โอ้
พ่อพ่อ
เลขก็วนอยู่นี่บ่ไปไสเที่ย
ว่ากี่วันน่ะ
จ้า
ครับ
อืม
ที่เราเสียไปแล้วน่ะฝันว่าป้อนข้าวเลาหั่นล่ะ
อืมอืม โอ้โอ้
เฮ็ดแนวกินให้เลากินบ้านเลขที่ก็หนึ่งเจ็ดสองหั่นล่ะ
อืม
อืมบ่ไปไสแม่เลข
อืม อืม
ค่ะ
บ่เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดสองหรอก <laughs> ผมนำไปแล้ว
อืมกลับไปกลับมาอยู่นี่เนาะอืม
ค่ะ
ครับ
วนเวียนอยู่นี่แม่นบ่อืม
ไปที่
อ่าเราเลยกินเบียร์แล้วเราเลยว่า
แล้วเรากินเบีย
เก้าเจ็ด
เบียร์เรากินเบียร์บ่
เรายกเบียร์
จักขวดละบัดนี้
เบียร์สั่งมาเป็นถังมาจากเบียร์สด
โอ้โห
เบียร์สด
เรากินไปสี่เหยือกนี่ล่ะคิดว่าเราว่าบ่พอไปเอาให้พ่ออีกจักเหยือกแหน่ไปกำลัง
ปาดโต
เฮ็ดสดๆเลยเบียร์
แซ่บว่าซั่น
เออ
ครับ
เราคิดว่าเบียร์สดนี่ต้องไปต้มก่อนบ่ว่าซั่นเดะว่า
แล้วอย่ามันห่อนแล้วว่ะ
เออเออ เออ
พ่อก็เอาพ่อก็เอามือจุ่มเบิ่งก่อนแหล้ว <laughs> มันละเย็นว่าซั่นเย็นคือจั่งหิมะนี่ว่าซั่นว่า
เออเออเออ
โอ้พ่อ
เครื่องบักใหญ่
พ่อก็นึกว่าแม่นมันอยู่ในเครื่องมันต้องเอาไปต้มต้มออกมากดมาแล้วมันสิร้อนว่าซั่นเดะว่ามันคือมีฟองมันคือดีแท้ว่าซั่นเดะตอนแรกพ่อก็บ่กล้ากินเดะพ่อก็เป่าก่อนว่าซั่น
เออเออ
<laughs> พ่อก็ลองเป่าเบิ่งก่อนว่าย้านมันร้อนแต่ว่าอั่นอั่นปู่หยังเกาะ
เออ เออ
อืม
ปู่ที่ว่าอั่นปู่ภูมิ
ผู้พุ่มบ่
อืม
ปู่ภูมิปู่ภูมิเอามือจิ้มเบิ่ง
อืม
เอ้ามันเย็นตัวนี้ว่าซั่นเอาไหมเราว่าซั่นยกตัว
อืม
นำเลยมัน
บัดนี้ <laughs> คือแซ่บแต่บัดนี้
เออพากัน เออพากันนำเลยบัดนี้
<laughs> ตอนแรกบ่เมาบัดนี้เมาตัวบัดนี้ปู่
เออ
มีหลายองค์ได้จัดโต๊ะไปหกบัด
เลยว่าอั่น
นี่ โอ้ยบ่ได้มัน
หัน
มาหลายกว่าเก่า
นั่นเนาะอืม
ลูกลูกให้ชุดใหญ่พ่อแล้วพ่อให้ชุดใหญ่ลูกเด้อนี่ซั่น
เออเออเออ
ครับ
เราเลยเบิ่งอีนางกองกอยถืกบ่น้อการบ้านว่าซั่น
จัดชุดใหญ่ให้เลยจริง
เลยว่า บ่ถูกถูกอยู่แต่บ่ถูกหลายว่าซั่นเอ้าคือว่าจั่งซั้นล่ะมื้อนั้นคือว่าถูกหลายอยู่พ่อน่ะลูกคือไปเอาหลายแล้ว มันไปเอาหนึ่งเจ็ดหลายกว่าเจ็ดหนึ่งว่าซั่น
ต้องบอกว่าเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออ
เราว่าเจ็ดหนึ่งเลยบัดนี้
เออ
เจ็ดหนึ่งอยู่หม้องเก่าบ่อยู่หม้องเก่าแล้วว่าแต่ว่าหนึ่งเจ็ดอ้าทันเบิ่งพ่อสิบอกตรงๆว่าซั่นบอกตรงๆสิบอกตัวใดล่ะพ่อเอาตรงๆเลยแม่นบ่แบบบ่ต้องถามอีกแม่นบ่ซั่นว่า
อืม อืม
เราเลยบอกเจ็ดหนึ่ง
อืม
หันเจ็ดหนึ่งนี่หันออกนี่บ่มีปัญหา
อืมอืม
แต่ว่าหันหนึ่งเจ็ดนี่หันออกนี่มีปัญหาหันออกนี่มีปัญหาก็เลยว่าเอ้ามันมีปัญหาหม้องใดหรือมันสิถูกหลายบ่จั่งใด
<laughs> เออ
มันเลยมีปัญหาเขาสิบ่
เออ
เขาสิแบบว่าสิมาหาพ่อหลายบ่หรือจั่งใดนะ
เออเออ
คนสิมาหาหลายบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้
คนสิมาหาหลาย
อืม
เนี่ยตัวเลขยังบ่เปลี่ยนแปลงก็อยู่นี่แหละก็มีแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามาเพิ่มซื่อ
อืมตัวเลขบ่เปลี่ยนแต่ว่าเขา โอ้สับไป
ค่ะ ก็
เพิ่ม
สับมา
ก็แค่ตัวเดียวกันนั่นล่ะเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดหนึ่งก็กลับไปกลับมาบ่จ้าเพราะว่า
อืมตัว แม่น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 อือๆๆ
ค่ะ
เลขก็อยู่ในรถคันแดงปู่อยู่แล้ว
อืมอือๆๆ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อือๆๆอืม อืม
เอาหมอแคนมาฟ้อนอ้อมรถพ่อ
อืม
อ้อมอยู่นั่นล่ะ
ยังก็ยังเป็นหนึ่ง
อืม
ก็สิกลับไปกลับมาวนไป
เก้า
แม่นแม่นแม่นอืมเราก็สับไปสับมาแต่ว่าสิให้ตรงๆก็บ่รู้อะเนาะอืม
วนมาอยู่นั่นล่ะ ค่ะ แต่เราก็บ่ลืมหมอแคนเดะล่ะ
อือๆๆ
นางน้อยก็ได้รถใหม่ก็หนึ่งเก้าสาม
เออ
สามสามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
อืม
อืม
นากน้อย
ครับ
เลข
ได้รถใหม่แล้วบ่
ได้แล้ว
มอเตอร์ไซค์
โอ
สี
้
หรือแม่แม่กะเบี้ย
แดง
โอ้แม่งกระเบี้ย
แม่งกระเบียแล้ว
เบี้ย
ปู่เอิ้นแม่กะเบี้ยเอิ้น
แม่นบ่ซั่นมันคืออยู่เดะแล้วซั่นหนึ่งเก้า
<laughs> แม่นอีกแล้ว
มันยังมันสิบ่แม่นอะมันถูกอะมันก็ถูกเอาตัวลงไปเบิ่งกันแหมแล้วว่ะ
เออ เออ
ก็ค่าตัวหมอแคนกับค่าน้ำมันรถเด้
เออ เออ
พ่อบ่เปลี่ยนดอกค่าน้ำมันวันที่หลังวันที่สิบเจ็ดก็สิเปลี่ยนใหม่เนาะของพ่อไสวเนาะ
เออเออ เออเออ
ครับ
วันที่สิบเจ็ดจั่งใดก็พ่อไสวต้องได้มาเป่าแคนว่าซั่นเด้
เออ
อืม
เป่าแคนแล้วฟ้อนอ้อมรถพ่อล่ะ
โอ้
จะได้อ้อมรถอ้อมรถอ้อม
สิได้อ้อมฟ้อนอ้อม
เพราะว่า
รถแดง
รถแหล้วเป่าแคน
อ้อมรถแดงว่าซั่น
แม่นเพราะ
อ้อมรถเนาะอืม
แล้วว่า
ว่าวันที่สิบหกเราสิเอารถแดงเราออกไปกองสลาก
อืม อืม
อืม
พ่อสิเอารถแดงพ่อออกไปว่าสิบ่ออกไปล่ะบ่ออกบ่ได้
อืม อืม
อืม
ต้องเอาไปออกแล้วว่า
ต้องเอาไปออก
อืม
ต้องเอาไปออกได้แล้วว่า
อืม
ระวัง
หัน
อืม
ซั่น
บ่ออกไปบ่ได้บ่บ่ออกว่าซั่นแล้วว่า
อืมสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ต้องเอาไปออก
อืม
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อัน แม่สมพรเลยว่าอั่นเอ้าหันเอาไปออกอันเอาออกไปมันร้อนสิบ่เปื้อนบ่พ่อว่าซั่นเปื้อนก็บ่เป็นหยังหันหันบ่เอาออกไปบ่ได้ว่าซั่นต้องเอาออกไปว่าซั่น
อืม อืม อืม
กลับมาค่อยมาล้างว่าซั่น
โอ้อืมอืมอืม
นี่แหละก็นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
อันนี้กลับมาค่อยมาล้าง
อืมโค้งสุดท้ายแล้ว อืม
มันสิหรือสิกลับมาแล้วมาเป็นล้างบ่
จังแล้วล่ะเออ
โอ้กลับมาแล้ว
โตกลับเนาะโตกลับเป็นลางเนาะ
เนาะ เออ เออ
หรือกลับมาสิมาเป็นล้าง
มาตีมาตีกัน
เออเออ
ตีซอยกันผู้ใดสิ
ย่านอยู่
อ่า
สอบได้มา
เออ
พ่อสิเอาออกไปเนาะ
สิสอบผ่านบ่
อืม
เอาออกไปมันเป็นเจ็ดหนึ่งอยู่แล้วกลับมาล้างมันสิมาเป็น
อืมกลับมาอีกแหม
กลับมาล่าง
อืม
กลับมาล้างอะไรเขากลับมาล้างก็ได้
สิบ่ลงล่างบ่เนาะ
เออย่านอยู่
กลับมา
แม่
เนาะ
ล่าง
สมพรว่าให้ลูกไปล้างให้บ่พอบ่บ่บ่ยากดอก
อืม
พ่อสิล้างเอาดอกว่าซั่นบ่ให้ผู้ใดมาบ่พ่อไปผู้เดียวติไปผู้เดียวแล้วบ่ให้ไปหลายคนดอกขี้คร้านฟังคนโสกันเนาะว่า
อืม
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 แล้วสิไปผู้เดียวว่าซั่นเนาะว่า
ว่าคนสิโซกันหลายแล้ว
เอออืม
ไปก็อีก ขี่ไปกองสลากนี่เบรกจึ๊กเลยล่ะเลาว่าเบรก
อืม
อืม
อยู่ดีเบรกอยู่คังซังมั่งเลาว่า
อยู่ดี
ฮ้วย
อืม
ไปยัง
อยู่ดีปานหยังก็สิบ่อยู่แล้วบ่เลขนี่ฮะ
อืม แม่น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 คือแล้วกัน
ครับ
นั่นล่ะก็ตีเอาเนาะจ้ะเนาะมัน
ทำ
ลางเที่ยเราก็บ่รู้ดอกว่าสิเป็นตัวใด
เออเออ หมุนมันอยู่นี่แหล้วเนาะ
แต่เราก็ให้เป็นแนวทางไปแม่นบ่ล่ะ
อืมแม่น
ผู้ใดมักก็ค่อยตาม มักตัวใด
อืม
ผมก็ซื้อแต่เลขปูนี่แหละอยู่นี่แหละ
ก็ซื้อตามกำลังทรัพย์เรานั่นล่ะ
เออเออ
จ้า
ตัวเลขก็บ่ซื้อหนีไปปานใด
ค่ะ
ก็มีเก่าๆนำ
เพิ่นก็ให้วนวนเวียนเวียนอยู่นี่ล่ะตั้งแต่
อันแรกๆคลิปมันมีหลาย
ตั้งแต่มื้อแรกพู้นเนาะเลาก็เว้าบ่เซาหมอลำเลาก็หมอแคนก็หมอแคนผู้ชายเอาแคนผู้หญิงบ่เอา
แม่นเออ อืม เออ เออเศร้าเอาแล้วแค่วิ่งอืม
แม่นเอาแต่แคนผู้ชาย แคนผู้ชายก็แคนเก้า
อืม
มันมีแต่เก่า
อืม
ผู้เฒ่า
อืมอืม
อั่นหมอลำก็มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่า
ผู้เฒ่าก็เฒ่า
อืม
ก็เก่าเก่าอีก <laughs> ผมตีเด้เนี่ยตีหลายครับ
เออ เออ
หมอลำก็หมอลำเฒ่าเฒ่า
ครับ
เออ
หมอแคนก็เฒ่า ผู้มาลำใส่ก็เฒ่าบัดนี้มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่า
อืม
ผู้เฒ่าๆใส่กัน
<laughs> พญานาคก็เฒ่า
ครับ
อยู่สิ
มีแต่ผู้เฒ่าๆใส่กันมันมาหลาย
อืม
<laughs>
อืมอืมอ่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางค่ะ
อ่ะครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้คือแนวทางของเสี่ยเอกกับเจวันเนาะค่ะคันมักน้ำเพลินก็สามารถดึงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะทางส่งเสนอไว้เป็นเพียงแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านให้โชคดีไม่ใช่รำด้วยรำด้วยนะคะ